โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับด่านฟาร์มเฮาส์นะฮะ โอเค
มันจะระงับเลย
ผมหยิบสมุดแล้วก็วัดอุณหภูมิ แล้วก็ โอเค ผมจะเปิดบ้านแล้วนะฮะ อ๋อ มันไม่มีผลอยู่แล้วนี่ โอเค ผมเข้ามาแล้วครับว่าแต่ผีชื่ออะไรอะเพื่อน
ขอบคุณมีดัง
ดูให้หน่อยสิ
เนี่ยภาษาไงภาษาไหน
โรเบิร์ตโรเบิร์ตไว้ค่ะโรเบิร์ตไว้
ไม่มี
ผมเป็นผัวของคนที่แล้วนะครับ
ขอบคุณเป็นภาษาไหนญี่ปุ่นไม่มี
โรเบิร์ตไว้ เงียบกริบ โรเบิร์ตไว้ ผมว่าเขาน่าจะไม่เข้าใจสำเนียงเรา
มิ้นนั่นอันนี้กับสอง
อันนี้คือหน้าของคุณโรโรเบิร์ตไว้นะ
อันนี้โอเคแล้วมั้ง
หน้าเหมือน
กูขึ้นชั้นสองเดียวถ้ากูแตะของก็ตกหมดแค่นั้นแหละตามนั้น
เหมือนเหมือนอะไรนะ เขาเรียกใครนะ ไอ้ปิ่น อันนี้เขา มันชื่ออะไรนะ ที่มันไว้หนวดอย่างเงี้ย
โรเบิร์ต
แล้วไม่สงครามโลกอ่ะ
ฮิตเลอร์
เออ ใช่ นี่ครับเขาเขาคือลูกหลานของฮิตเลอร์นะ
อุ๊ยอุ๊ย
ที่ไหนดัง
โทรศัพท์ดัง
มา มา
โอ้ไวมาก
ใจเย็นนะ คือตรงบันไดชั้นสองอะ
ใช่หรอโคตรไวเลย
ตกใจหมด
ตกใจเหมือนกัน
มันกำลังเดินขึ้นมาอยู่กับ
แม่งพูด พูดถึงฮิตเลอร์เขาก็เขาก็กิ้งมาเลยนะฮะ
คุณเอิร์ธ
เหมือนว่าผีฮิตเลอร์จะโทรมานะครับเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
โอเคโอเคห้อง
เมื่อกี้มันของโต๊ะเอ้ยมีกระดูกด้วย นี่นี่ติดลบใช่เลย ห้องนี้ชัวร์ปับ ผมวางสมุดครับ
โหหน้ามึงเขาเรียกว่าห้องซักผ้าไอ้สัตว์
อ่ะเมื่อกี้พูดว่าอะไรวะ
มึงบอกห้องโถง เหี้ย
<laughs> ขอโทษครับผม
เมาละ มีคน
ขออภัย <laughs> เฮ้ยฟีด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  อากาศหนาวครับผมทุกคน
มีกล้องมาถ่ายกันนะอย่าเพิ่งเก็บนะกระดูก
กำลัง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 ไปเอาของ
คิวฮิมคิวฮิมคิวอืม
เอ่มเอ่มอะไรไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดชื่อกู
อืม
ตอนนี้เราก็ได้ห้องผีแล้วนะครับ
ผีเป็นที่เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปชูไปดูไปดูชื่อปิ่น
ตอนนี้ quest มีอะไรบ้างครับผมอ่านให้ผมหน่อยครับคุณป๋อง เรามาติดอ่าของอุปกรณ์กันนะฮะ แล้วก็เอากล้องเข้าไปสักหนึ่งตัว มี quest อะไรไหมนะฮะ ขอทวนอีกรอบครับผม
ตอนนี้ถ่ายรูปผีกับใช้ทูบ
ถ่าย รูปไอเนี่ยไอธูปหอมอะ
ถ่ายอ๋ออันนั้นผมใช้ไม่เป็นผมถือกล้องถ่ายรูปมาแล้วฮะจังหวะนี้
งั้นเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเอาไปให้ ช่วย หยิบ นี่ไงนี่ไงที่มันเป็นธูปหอมแต่บำเอามาแล้วปิ่นช่วยหยิบพวก motion ไปติดหน่อยดิ
เฮ้ย อ้อถ่ายรูปแล้ว เรียบร้อย quest ผ่าน เต็มตัวแน่นอนรับประกัน
โอเคแต่เรายังไม่ได้เบาะแสเลยว่าอีกสองอันน่ะ
ใช่ครับ แต่โหการลักษณะในการโผล่ตัวแบบนี้นะ ผมว่าน่าจะเป็นเฉด <gasps> อีกแล้วโอ้รูปหนึ่งโอ้ผีหน้าตาตัวนี้นะ หล่อเหลาเอาการนะ ว้าว
เสียงอะไรติดอ่ะ
ว้าวเฮ้ยเขาไม่หายด้วย เขาร้องเพลงใส่ผมด้วยอ่ะ โอเค ผมถ่ายกระดูกครับ เอาเฮียติดหัว หัวใครเนี่ย <laughs> หัวคุณแบมเต็มเลย
ชัดเลย
โอ้ยลั่นชัตเตอร์ติดหัวเฉย
ตอนนี้เราผ่านหมดแล้วนะทุกอย่าง
โหโคตรเก่ง
โอเคแต่ว่าหลักฐานเรายังไม่ได้เลยอีกสองอัน
โอเคครับผมเดี๋ยวผม
ตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับหลักฐาน
อืมมี freezing อย่างเดียวค่ะ
ผมตั้งกล้องก่อนครับ
เอาหน้าอย่าทำแบบนี้กับดิฉันเลยนะคะดิฉันขอร้องละ
เออคุณคุณ คุณคุณปิ่นเออ เฮ้ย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  กูไปแล้ว
มันล่ามันล่ามันล่า
เหี้ยล่าต่อหน้าต่อตา การหายใจ โอ้เกือบตาย
ยังยังยังล่าอยู่นะ
หาแล้ว
แล้วใช่ไหมโอเค
โอเค ปิ่นแตกไหม
ปิ่นเงียบเลย
ปิ่นแตกว่ะเพื่อน
ไม่แต่
ไอ้เหี้ยมึงไม่แตกแม่งมันเกิดต่อหน้าต่อตาแบบวิ่งไล่มึงเลยเมื่อกี้ เหี้ยกูเข้ามาในห้องแม่งเสือกโง่ผีโง่ไม่
เหี้ยกูวิ่งแบบ
ไม่หันมาข้างหลัง
กูกูกูกรี๊ดแบบโอ้ย
เราจะไปที่ห้องนั้นนะครับเพื่อไปสื่อสารกับผีนะครับคุณปิ่น
ค่า sanity ของคุณคุณแผนกคือต่ำมากหกอ่ะ
โรเบิร์ตไว้ โอ้ โรเบิร์ตไว้ Show yourself ว้ายไปไป มันกระซิบเฉยๆไอ้เหี้ยมันพูดไม่รู้เรื่องมึงเฮ้ยเฮ้ยไป
ล่าล่าล่า
ไปแล้วกูไปแล้วไม่ไม่กูไม่คุยกับมึงไปแล้วเพื่อนกูไป มึง
ถ้าปิดถ้าให้มาปิดประตูอยู่เงียบๆแล้วก็อย่าขยับ
เฮ้ย กั้นหายใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ตายในชีวิตจริงหรอก
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day.
เลิกกันยังหายใจไม่ออก เลิกลาอย่างเพื่อน
ยัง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 
โอ้ย
เดี๋ยว
กูกั้นหายใจอยู่
ไม่ไม่
หายใจ
กูกั้น
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนตายในชีวิตจริง
ยังนะยังนะ
โอ้จะตายแล้ว
เรื่องเราเรื่องเรา
โอเคโอเค
กูกั้นหายใจนานที่สุดในชีวิตกูเลยกูพูดเลย
กูกู
อุ้ย
มึง
ห้าขีดครับห้าขีดห้าขีดห้าขีด
อืม
ใส่ใส่ใส่ได้หลักฐานที่สองแล้ว
เดี๋ยวขอออกนอกบ้านกันปิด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 ไปออกนอกบ้าน
แฟนอ๋อแฟนเหลือ
นอกบ้าน
Phantom กับ Banshee ค่ะ
ปิดออกนอกบ้านก่อนเฮ้ยปินปินไอ้เหี้ยมันตามมาปิดวิ่งปินปิน
อยู่ใน
ปิน ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> อะไรครับ
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
โอ้ย
เฮ้ยใครยืนอยู่ตรงบันไดเลยอ่ะใครนั่งอยู่ใต้บันไดอ่ะ
ปิดหรือเปล่าปิดหรือเปล่าอยู่ตรงบันได
มันอยู่ตรงบันไดนะ
ไม่ปิดนะแตกยัง
เออมันเดินไปทางมึงแล้ว
ฮะ
เลิก เลิกเลิกไล่แล้วเลิกไล่แล้ว
โอ้โอเค
เลิกแล้วเลิกแล้วแต่ตอนนี้มันกำลังกลับห้อง
ฮ่า
สองร้อยยี่สิบเก้าบาท
ปินหันหลังมาปิน
ฮ่า เหนื่อย
<laughs>
ไม่ได้มืน
โอเคออกออกนอกบ้านก่อนปิ่น ปิ่นออกนอกบ้าน มึงแอบใต้บันไดมึงรอดได้ยังไงวะผีมันมันตาบอดเหรอนะ
กูไม่รู้กูปล่อยเมาส์
ปล่อยมา
ไอ้เหี้ยนี่มันสละชีพเลยนี่ว่ะโอเคครับเราตอบหลักฐานที่ที่
อ่า
ที่สองนะฮะเป็น อี เอ็มเอฟ
ใน เลเวลห้า
ตอนนี้หาหาอันนี้ให้หน่อย
โอเค ผมว่าน่าจะเป็น fingerprint ไหมครับ
หาหา fingerprint ให้หน่อย หา fingerprint
Fingerprint กับ
อืม
Ghost Orb ไม่มี Ghost Orb เนาะ
โอเคครับคุณปิ่นเราจะมาล่าท้าผีกันอีกรอบนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ไฟฉาย
โอเคครับคุณป๋องคุณป๋องสั่งผมได้เลยครับว่าให้ผมไปตรงไหนครับคุณป๋อง
อืมไปหาในห้องผีเลยอะแล้วก็เอาไฟฉายยู
โอ้โห
วี ส่องตามประตู
ห้องผีเลยเหรอ
ตามไปเออ
ห้องผีเลย ครับคุณปิ่น
ตามสวิตช์ไฟตามประตูอะ
เฮ้ยปิ่นเข้ามาปิ่นปิ่นปิ่นเชี่ย
บัมโดน
ไอ้โดนโดนเหรอ
บัมโดนบัมโดน
วิ่งไป
ใช่หรอมันยังล่าอยู่นะ
เฮ้ยนี่รอยมือเรามือเรามือเรามือเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหน้าประตูมันเลย
ครบแล้ว
ไหนไหนไหน
หน้าประตูมาเลยนี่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 เห็นปะ
ครบแล้ว
เหลือกำลัง
ปิ่นเห็นปะ
มาออกมา
เข้าไปกำลังเข้าไปถ่ายรูป
ออกมาออก
โอเคตรงหน้าหน้าห้องมาเลยครับ
ออกมาออกมาออกมา ถ่ายรูปแล้วออกมาจากบ้านให้หมดเลยครบแล้วได้ได้ทุกอย่าง
โอเคครับผมเราภารกิจเสร็จสิ้นครับคุณปิ่น ไอ้เหี้ย
お前はもう死んでいる。
ปิ่นปิ่นออกออกออก
何？
นี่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 ปิ่นมา ปิ่นปิ่นมานี่มานี่ไอ้เหี้ย ปิ่นมานี่ นี่ ตรงกูเนี่ย
เจอแล้วกูเจอแล้ว
เร็วเร็วเร็วปิดประตูปิดไฟปิดไฟนั่งนั่งปิดไฟ
อ่าตอนนี้มันอยู่ตรงกลางมันขึ้นชั้นสอง
ปิดไฟปิดไฟ
มันขึ้นชั้นสองมันขึ้นชั้นสอง
มึงอะปิดมึงอะปิด
ปิดแล้วปิดแล้ว
เรื่องล่าแล้วเรื่องล่าแล้วออกมาออกมาออก
ไปปิ่นปิ่นปิ่นไปรีบออกรีบออก
ออกให้ไวออกให้ไวเลย
รีบออกรีบออกเดี๋ยวออกมา ตามมาตามมาตามมามึงมึงเดินมาสิมึงเดินมาสักสี่สิ อีปิ่น ลุก ลุกที่ เอาเหี้ยอะไรก็สัตว์เออ
เดี๋ยว
เชี่ย ปิดอยู่ปิ่นอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆปิ่น
กูปิดประตูเล่นแม่งล่าอีกละ
ยังไม่ทันออกจากห้องเลย
เฮ้ยใกล้กูมาก
เชื่อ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 
หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูมันอยู่หน้าประตู
เดี๋ยวประตูเล่นนะกูปิดแกง
กูจะได้ออกไหมเนี่ย
ล่าจริงไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าเปิดไฟดิ
เลิกล่าแล้วเลิกล่าแล้วเลิกล่าแล้ว
มันอยู่กลางบ้านอยู่
โอเคไปปินปินปินวิ่ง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 กดชิป
แต่มันอยู่กลางบ้านอยู่นะ
เปิดเปิดประตู
เต็มสปีด
มันเข้าห้องมันมันกำลังกลับเข้าห้องมัน
ปินไป
เออ
ปินไปปินไปไปเพื่อนไปเพื่อน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวห้าเมตร ออกแล้วปิดประตูไอสัตว์ลาก่อน
ไอ้สัส
motherfucker จำไว้นะฮิตเลอร์อย่ามาห้าวกับพี่ไอ้น้อง
อันนี้ระดับ อันนี้อันนี้ระดับอะไรวะ